สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันค่ำค่อยลอยแลงคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เสร็จจากภารกิจเฮาก็มานั่งสวนเสเฮฮากันเบิง มาโซเลพี่น้องคะ มีเรื่องอีหยังก็มาเว้ามาโซเลสู่กันฟังเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย แม่บัวก็อยากมาเว้าเรื่องลูกสาว น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นเดินทางพร้อมกับพ่อเอกรัตนบุรี แล้วก็พ่อเอกน้องครูเฮานี่ล่ะค่ะ พี่น้องคะ พวกพร้อมด้วยพี่หมอนอิงนะคะ เดินทางเข้ากทมเพื่อจะเลยไปที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ระยะทางกะประมาณ 700 กว่ากิโลนะคะ แม่บัวเบิ่งในที่เขาเพิ่นคอมเมนต์มาว่า 700 กว่ากิโล จากศรีสะเกษไปหัวหินนะคะ พ่อเอกก็ต้องมีผู้ซอยขับรถขับเรือเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีลูกๆทีมงาน เดินทางจากบ้านแพงเมื่อเย็นนี้นะคะ ก็น่าจะถึงประจวบประมาณ 8 โมง 9 โมงเช้าหรือ 10 โมงเช้าเนาะพี่น้องคะ เพื่อจะมาส่งครูเอเป็นครั้งสุดท้าย มาส่งแม่เอ มาส่งแม่วือของทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ มื้อวานแม่บัวกับเบิ่งในคลิปพ่อเอกเนาะ อีหล่าก็ได้ซ้อมเพลงค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเป็นเพลงใหม่ ถ้าแม่บัวเบิ่งบ่ผิด แต่เป็นเพลงที่พี่ตันอรรถพล สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเพิ่นมีฝีไม้ลายมือในการแต่งเพลงเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นที่รู้จักกันหลายๆเพลง โดยเฉพาะเพลงที่เพิ่นแต่งให้พ่อกานต์ชัยนะคะ เพิ่นกะมีฝีมือแล้วก็มีความสามารถหลายด้านสำหรับพี่ตันของเรานะคะ สามารถเล่นดนตรีได้หลายอย่าง แล้วก็เมื่อวานนี้แม่บัวได้ฟังนิดนึงในการเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงเพื่อส่ง เพิ่นแต่งเพลงนี้เพื่อครูเอโดยเฉพาะนะคะ เพื่อขนาดคนร้องก็ยังร้องไปตาแดงไปพี่น้องคะ แม่บัวเห็นพี่ตันร้องเป็นไก่หรือว่าร้องตอนแต่งแล้วใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็เอามาซ้อม ซ้อมเพื่อแม่บัวคิดว่าต้องไปร้องหน้าศพมื้ออื่น ไปร้องให้แม่เอฟัง ไปร้องให้ครูเอฟังเนาะค่ะพี่น้องคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์ตลอดว่าครูเอเป็นผู้ที่น่ารัก เป็นครูที่น่ารัก แล้วก็ คือเป็นคนที่สอนให้นางเดินขึ้นเวทีผู้เดียว สอนให้นางมั่นใจเป็นทำหลายๆอย่างหลายๆสิ่งเป็นแบบ ดูแลน้องอุ่งอิ๋งเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ น้องบอกว่าจะเก็บชุดที่ ครูเอตัดให้ เก็บไว้อย่างดีนะคะ พี่น้องคะ ครูเอเป็นคนที่เป็นที่รักของทุกๆคนในวงนะคะ แล้วก็ เป็นที่ คือแม่บัวความคิดแม่บัวเองกับมันไวโพดพี่น้องคะมันไวไปไหมมันเร็วไปไหม เนาะ กะเฮาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วก็มื้ออื่นเฮาก็มา ร่วมส่งกำลังใจให้ทีมงาน เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้ คุยไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้วก็ รอฟังว่าพรุ่งนี้น้องอุ๋งอิ๋งจะร้องเพลงอะไรมั่งแล้วก็หนึ่งในนั้นจะเป็นเพลงที่พี่ตันแต่งขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะคะพี่น้องคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิร้องเพลงใด เพิ่นสิเป็นคือจังว่าเพลงนั้นเป็นเพลงของเพิ่น ร้องได้กินใจทุกเพลงอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะน้องไม่ได้เสียงดีที่สุดแต่น้องเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วเราต้องหยุดฟัง เฮาต้องหยุดฟังเฮาต้องแบบคือเอาอยู่เอาคนฟังอยู่ค่ะพี่น้องคะแล้วเอาอยู่ไมค์อยู่ดนตรีคือ เอาเวทีอยู่ กับมื้ออื่นกับแม่บัวว่าคือสิ น้ำตาท่วมจอ แต่ละคนเนาะก็ทำใจไปแล้วล่ะ ขนาดมื้อวานนี่แม่บัวเบิ่งคลิป พ่อโจแม่บัวก็เบิ่งเกือบแทบสิบ่จบ แต่ว่ากะ ต้อง ทุกคนต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะคะต้องเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนสำหรับ เรื่องนี้เนาะค่ะเนาะ แม่บัวก็มีโอกาสได้ไปอ่านบทความของน้องแบมเนาะ น้องแบมก็โพสต์ถึงแม่เอถึงแม่หวือว่า เป็นคนแรกที่เข้ามาอยู่ในวงแล้วก็เป็นคนแรกที่ดูแลอย่างดีแล้วก็ขอบคุณ คือที่ฮู้ๆกันว่า A to B A to B ก็หมายถึงว่า เพิ่นสิมีฉายาของเพิ่นในช่องเพิ่นด้วยแล้วก็ เป็นช่องของไอ้แม่เอ นะคะ ครูเอเพิ่นเอิ้นกันนี่ล่ะ เพิ่นดูแลน้องแบมนี่ตั้งแต่วันแรกที่เข้าสาวน้อยเข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องคะแล้วก็ น้องบอมที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ ได้เข้ามาอยู่น้ำกันเป็นฝาแฝด แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของ ครูเอ แล้วก็คือแม่บัวเห็นความฮักความแพงที่เพิ่นมีต่อกัน คนเราที่เฮาเว้าตลอดว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเป็นสายเลือด ถ้าจะรักกัน บางคนรักกันยิ่งกว่าญาติ บางคนรักกันยิ่งกว่าสายเลือดค่ะพี่น้องคะ ดูเบิ่งกะเบิ่งอย่างน้องแบม น้องบอม แล้วก็ครูเอนี่แหละค่ะ เพิ่นดูแลกัน แล้วก็มีภาพหนึ่งที่น้องแบมเพิ่นโพสต์ เพราะว่าน้องแบมนี่ น้องแบม น้องบอมนี่ เขาจะอยู่กับคุณยายค่ะ คุณยาย พี่น้องคะ คุณยายน้องแบมนี่สิเอิ้นครูเอว่าน้องสาวล่ะ น้อง พี่กับน้องเพิ่นสิเอิ้น ครูเอนี่เพิ่นสิเอิ้นยายน้องแบมว่าเอื้อย เพิ่นก็เลยบอกว่าสิพาเอื้อยไปหา ก็บ่ทันได้ไปหาซ้ำเนาะค่ะ พี่น้องคะ ฟังดูโพสต์แล้วมันก็เศร้า แต่ว่าภายในความเศร้านั้น เฮาก็เห็นความเอื้ออาทร ความฮัก ความแพงของแต่ละคนที่ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือให้เราเห็น เฮาเห็นภาพเวลาเพิ่นไปบ้านหากัน เวลาที่ไปมีคอนเสิร์ตแถวศรีสะเกษ น้องแบม น้องบอมก็จะพาครูเอเนี่ยไปหาพี่สาว ซึ่งก็คือคุณยายของน้องแบม น้องบอมนะคะ เพิ่นกะมีความฮักต่อกัน มีความเอื้ออาทรต่อกันเนี่ยพี่น้องคะ ที่แม่บัวว่าไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ ยิ่งกว่าญาติ ยิ่งกว่าสายเลือดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปนะคะ แล้วก็ขอให้ครูเอไปอยู่ในภพภูมิที่ดี แล้วพรุ่งนี้เราก็ร่วมกันส่งครูเอขึ้นไปอยู่ในภพภูมิที่ดี แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย เดินทางกลับบ้าน กลับสารคามด้วยความปลอดภัย สวัสดิภาพสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ แล้วเราก็สู้กันต่อไป คนที่ไปก็ขอให้ไปนี่อยู่ในภพภูมิที่ดี คนที่อยู่ก็ใช้ชีวิตให้ดีๆ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ดูแลตัวเองแล้วก็ฮักกัน คือพ่อโจว่า ฮักกันยังตอนมีชีวิตอยู่ดีกว่าเนาะพี่น้องคะ ดูแลกัน อย่าโกรธอย่าเคืองกัน ให้ฮักกันแพงกัน อย่าเคียดอย่าซังกันเนาะ อันนี้คือสิ่งที่พ่อโจเว้าในมื้อนั้นนะคะ จั่งใดกะ แม่บัวก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มื้ออื่นกะเฮาก็มาส่งครูเอซอยพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ พ้อกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ก่อนจากกันกะอย่าลืมฝากช่องน้อยๆของแม่บัวไว้แหน่เด้อค่ะเด้อ คันมีหยังติชมกะโพสต์บอกใต้คลิปได้ ทักทายเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ ชัย เดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า